เส้นแบบสีสันน่าทานมากนะครับ
ค่ะสูตรน้ำมะขามเปียกค่ะ
อ๋อ อันนี้คือสูตรน้ำมะขามเปียกนะ
ผัดไทยยี่สิบจ้าโบราณแท้ๆค่ะ
อ๋อครับอ๋อเดี๋ยวให้ โบราณแท้ๆเลยนะครับ คือไปหลายที่ไหมขายแบบ
ไปหลายที่ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งตกกี่ห่อประมาณ
ประมาณห้าร้อยห่อ
โอ้โห <laughs> คือแบบขายไม่ทันดีกว่าเนาะนี่ ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ จากต่างประเทศก็มาถ่ายคลิปนะครับ ซื้อทานด้วยนะ คืออร่อยเลยใช่ไหมเจ้าเนี้ย
ใช่ค่ะแบบไม่ต้องปรุงเลยทานได้เลยอร่อยรสชาติพอดีเลย
คือไม่ อ๋อ อ๋อครับผมโอเคครับ อันนี้ก็คือแบบการันตีนะครับ ว่าอร่อยนะครับ คือไม่ต้อง ไม่ต้องปรุงก็ทานได้เลยนะ ครับผมขอบคุณนะครับ อันนี้คือสูตรโบราณยังไงครับ
สูตรโบราณค่ะ
คือ คือคือเราเราผัดอย่างนี้แล้วก็แยกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
คือเราผัดให้รวมๆแบบนี้แล้วก็ค่อยใส่ห่อนะ
ค่ะ
ตกลงห่อเท่าไหร่นะครับ
ห่อละยี่สิบบาทค่ะ
ห่อละยี่สิบนะครับ ก็คือแบบเส้นแบบสีสันน่าทานมากนะครับ
ค่ะสูตรน้ำมะขามเปียกค่ะ
อ๋อ อันนี้คือสูตรน้ำมะขามเปียกนะ
ผัดไทยยี่สิบจ้าโบราณแท้ๆค่ะ
อ๋อครับอ๋อเดี๋ยวให้ โบราณแท้ๆเลยนะครับ คือไปหลายที่ไหมขายแบบ
ไปหลายที่ค่ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งตกกี่ห่อประมาณ
ประมาณห้าร้อยห่อ
โอ้โห <laughs> คือแบบขายไม่ทันดีกว่าเนาะนี่นะครับ คือห่อเรียบร้อยนะครับ แบบนี้ คืออันนี้ก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงแล้วค่ะ ทานได้เลย
อ๋อ ก็คือแบบ
ปรุงรสให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อครับผมเรียบร้อยนะ อันนี้ก็คือใส่เต้าหู้ใส่อะไรเรียบร้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสูตรของเราเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเท่าที่เห็นนี่คือใส่ถั่ว
ค่ะ
ถั่วอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ห่อละยี่สิบนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนมากไปอยู่ที่ไหนบ้างครับ
วันอังคารกับพฤหัสอยู่ตอกหม้อ วันจันทร์อยู่ท่าน้ำคลองสาน
อ๋อครับผม
วันศุกร์อยู่กระทรวงการคลังค่ะ
อ๋อครับอยู่กระทรวงการคลังนะครับ ก็คือขายไปที่ไหนก็คือน่าจะขายดีแหละดูนะครับ
ค่ะ
น่ากินมาก เดี๋ยวผมดูถั่วงอกนะครับ ก็มีถั่วงอกมี <coughs> กุ้ยช่ายนะครับ นี่นะครับร้านนี้คือวันนี้อยู่ที่ซอย อ่าตลาดวัดแขกสีลมนะครับ ก็มาช่วงนี้ก็คือวันอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่จะมาเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์ที่นี่นะ
ค่ะ วันนี้หลงมาวันนี้หลงมา
<laughs> วันนี้หลงมา <laughs> ยังดีที่ไม่ไม่เจอฝนนะ
ค่ะ
<laughs> นี่ครับ ก็แนะนำให้มาอุดหนุนนะครับร้านสตรีทฟู้ด คืออาหารที่เราทานได้ตอนเช้านะทานง่ายขายคล่องนะครับ
คนขาย hardcore ด้วยค่ะ
ห่อละยี่สิบ <laughs> คนขายที่ง่ายเดี๋ยวขอถ่ายรูปคนขายนะ โอเคครับ